เออเนาะใครจะเชื่อว่าทำไมมันตกได้ตกดีตกได้ตกดีตกทั้งวี่ตกทั้งวันตกทุกวันประมาณนี้ที่ลำพูนนะเจ้า มาแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่จงลงแป๊บๆนะทุกคนค่ะพี่จงลงแป๊บๆนะเนี่ยค่ะวันที่สิบแปดนะคะนั่นมาอีกแล้วทุกคน นี่แหละแอดยังไม่มีนะเมื่อกี้สัญญาณดึงอะไรก็ไม่ได้นะเนี่ย มาแล้วเสียงคลื่นๆมาอีกแล้วมาทั่วทิศทั่วแดนเลยเด้อภาคเหนือมาแล้วนั่นค่ะ มีทิศตะวันตกเหนือทิศเหนือ เหนือเสียงตกนะอันนี้ทิศตะวันออกค่ะมาค่ะเห็นไหม วนเวียนวนเวียนอยู่ตรงนี้นะทุกคนค่ะ บ่ายสามโมงแล้วนะคะ น้องวันมีอะไรเนาะไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ได้เข้าหาน้องวันเด้อน้องวันพายุเข้าหำแล้วตัวหูก่อ ย่าทวดน่าจะขึ้นนะนี่ เอาดูเอาดูแล้ว เมื่อกี้เที่ยงเที่ยงเมื่อกี้ไปเปิดประตูเมื่อกี้ ลงกินน้ำนะข้างบนนะแต่ไม่ได้จับกล้องเด้อ ดูเอานะคะดูเอาค่ะทุกคน วันนี้วันที่สิบแปดนะคะสิบแปดค่ะ หรือหญ้าได้นิดเดียวนะ เนี่ยที่ปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยค่ะ ทุกคนคะอยากทำอยากนั่นเนาะ ให้มันโล่งๆนะรู้มันรกค่ะทุกคนนะเดี๋ยวแอลก็จะทำแบบนี้เนี่ยค่อยๆทำไปได้มีแรงนะประมาณนี้เนาะ อืม นี่เมื่อวานนี้ก็เอาดอกไอ้อินทผลัมเนาะเอาออกจาก ดินแล้วก็มาปลูกไว้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ดูเอานะคะดูเอาค่ะ นี่ค่ะของพี่จงงของพี่จงมีไม่กี่ต้นนะ นี่อีกต้นนั่นอีกต้นนะก็ข้างฝาอีกเนาะข้างฝาไม่รู้จะกี่ต้นค่ะ มีแต่ใบเล็กๆนะพี่จงมีแค่นี้แหละพายุเข้านะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะ โอ้โหพี่น้อง ฟังเอาเด้อเสียงดังขึ้นคลื่น ใกล้สี่โมงเย็นแล้วนะคะจะเป็นแบบเนี้ยทุกทีเลย มันก็ ชอบอยู่แล้วเนาะหน้าฝนแต่มันบ่อยเกินไง บ่อยจน เน็ตหลุดเน็ตอะไรไง ค่ะน้องแพะน้องแกะ วิ่งขึ้นบันไดแล้วนั่นรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นแล้ว หลายตัวเนาะเดินเพ่นพ่านเพ่นพ่านอยู่ตรงนั้นนะนะนั่นค่ะเข้าไปแล้ว นั่นเข้าไปแล้ว เรียบร้อย เดินเข้าออกเข้าออกตรงรูนั่นแหละ นะพายุจะเข้าทุกคนก็ไกลไปนิดนึง ก็ให้ดูนู่นมาแล้วค่ะบนหลังเขา เต็มคาราเบลแล้วนะตรงนี้ไม่มีนะตรงเนี้ยมาแล้วมาหน้าบ้านแอร์แล้วนะคะ กระปุกน้ำเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยอะไรก็ยังไม่ได้จัดการทุกท่านทุกคนค่ะถอยหลังเข้าบ้านมาละตามตูดมาละทุกคน ตามมาแล้วค่ะ ตามมาแล้วนะคะเวลานี้โน่นค่ะ เย็นแล้ว เริ่มเย็นแล้ว โหลดคลิปอินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะคุณม่อนค่ะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีค่ะ กึกกึกกักกักยึกยึกยักยักอยู่กับพี่จงกึกกึกกักขาดคิดว่าของพี่จงที่ไหนได้ของตัวเอง เพราะพายุเริ่มเข้าแล้ว เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเนาะทุกคน ให้ดูบรรยากาศมาละปลดปล่อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ร้อน ร้อนมากเลยมาละ มาละ มันบอกแล้วว่าเริ่มตามตูดเรามาแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อยทุกครั้ง <laughs> เอาดอกชื่นชม ดอกชื่นชมบานอีกแล้วสีชมพูค่ะ บานอีกแล้วค่ะ สวยค่ะแต่ตอนนี้เก็บไม่ได้นะพายุลงแล้วฝนลงแล้วทุกคนค่ะ ลงอีกแล้วมันมาแฮมแล้ว นู่นน่ะต้นพริกอะลงหมดแล้วละเนระนาดแล้วพริกจินดาค่ะเรียบร้อยค่ะนู่นน่ะเหี่ยวเฉาเลยหักเลยค่ะวันที่ลมแรงๆเนาะจะประมาณนี้นะคะ ดูรอบพิษรอบทางกันเด้อตอนนี้ลงมาละ ลงมาแหมแล้วพี่น้องเหยละปูนเจ้าที่ละปูนบ้านไข่นะเจ้า ที่ละปูนนะเจ้า ไหมพี่จงต้นดีปลีกำลังขึ้นนู่นนะต้นมะม่วงนะอันนี้ก็เนี่ยต้นเสาที่เราปลูกตรงเนี้ยเนาะ ขึ้นมาแล้วอันเนี้ยกินบ่อยๆที่เก็บไปน่ะน่ะน่ะเริ่มเริ่มเริ่มมีดอกละดอกเล็กๆละ เริ่มจะมีดอกเล็กๆขึ้นมาแล้วนะนั่นน่ะนะ ดอกเล็กๆเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยนะใบตองตรงใบตองควายใบตองนะคะ อ่ามีอีกแล้วนะเราเก็บรุ่นแล้วรุ่นเล่านะประมาณนี้ นี่เราสู้กันฟังนะมีสองต้นแล้วก็เต็มเลยนะ แถวรั้วเนี่ยเต็มเลยนะก็จะเลื้อยไปนะคะ เราก็จะไม่ขึ้นนะตรงเนี้ยมาหมด เห็นไหมใช่เลยน่ะ ผ่านมาตรงนี้ตรงเนี้ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็ใช่นะใต้เนี้ยใช่เลย มีเยอะแยะนะแต่เรายังไม่ได้เอาไว้ออกไว้ปลูกเป็นทางการอยากได้พลู โอ้อันนั้นก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนู่น นู่นก็ต้นมะม่วงนู่นดันเลื้อยขึ้นไปแล้วนะปล่อยเขาเนาะ แต่ตอนตอนที่เก็บเมล็ดอ่ะเดี๋ยวก็จะปีนขึ้นถ้าไม่มีมดแดงนะจะปีนเก็บแล้วนะ อืมเขาจะเอาพุ่มยังไงเนาะเขาปลูกอุ้ยฟ้าแลบค่ะทุกคน โน่น รีบถอยเข้าบ้านเลยเด้อ โอ้โห โอ้โห ดูเอาดูเอา มีน้องมีน้องมีน้องหนีไม่ร้านนี้โหลดคลิปไม่ไปแล้วเน็ตล่มค่ะทุกคน เน็ตแอดล่มค่ะอัดคลิปเสียงเพลงไม่ผ่านค่ะ นี่มืดตื้อๆแล้วนะ มันมืดตื้อๆไปหมดแล้ว ทั้งที่สี่โมงกว่าๆแค่นั้นเอง ดูเอานะคะ ก็ไม่เยอะไม่น้อย นะคะเนี่ยค่ะ ไม่มากก็ไม่น้อยดูนะคะ ไม่เยอะนะคะไม่เยอะ ตกไม่มากแต่เน็ตล่มค่ะ เน็ตใช้ไม่ได้ค่ะทุกคน อินเทอร์เน็ตล่มค่ะ สามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะวันที่สิบแปดนะคะทุกท่านค่ะ นู่นสายเลยลงระยงระยางไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บม้วนนะคะ เดี๋ยวค่อยเก็บม้วนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกทีตกเยอะกว่านี้เน็ตไม่ล่มนะวันนี้แปลกมาก แปลกมาก แต่ร้อนมากร้อนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนาะ แปลกค่ะทุกคน เนี่ยให้ดู ครึ้มอย่างนี้แหละ ครึ้มนะครึ้มมาก ก็แปลกทำไมอากาศปิดล่ะ อากาศปิดเฉยเลยอ่ะ ข้างก็ทำงานกันนะคะข้างบ้านเองค่ะทุกคนคะ ฝนตกก็ไม่หยุดกัน เนี่ย เกิดอะไรขึ้น แปลกเนาะ แปลกเนอะแปลกแปลกแต๊แต๊ เน็ตล่มเขาบอกย่ายังบ่ได้ โหลดคลิปก็บ่ได้เอาค่ะ โหลดก็บ่ได้ยี่ยังก็บ่ได้ยี่ใดดีนอนรับอย่างเดียวมันก็ นั่นก็แม่นก็ จะให้เรานอนรับแม่นก็ เร่งด่วนเร่งด่วนมันมาแหมแล้วนะเจ้าที่ละปูนเจ้าที่ละปูนเพชรเนอเจ้าพายุเข้าแหมละพี่น้องป้องฝ่ายโอ้ลงหมดแล้ว ว้าว สุดท้ายท้ายสุดสแลนลงค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสแลนจะได้แก้ไขสแลนอีกแล้วนะคะไปก่อนค่ะออมเงินออมแรงไว้แก้ไขสแลนล่มอีกแล้วนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะโชคดีค่ะค่ะ